สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดไกวเปเชอร์ซียาสวนผึ้งราชบุรีนะครับ
ใช่ครับ
มาทางตลาดโอปอย นี่บรรยากาศภายในตลาดมีรถแบบนี้ให้เราเช่าขี่ด้วยนะ700 บาท มา เดี๋ยวเราจะมาหาของกินที่นี่ด้วยครับนี่ก็เป็น บริเวณตลาดอุ้ยร่มรื่นอ่ะ เนี่ยบีมต้นเนี้ยเขาเรียกว่าต้นผึ้ง
ต้นผึ้งคืออะไร
ชื่อว่าต้นผึ้ง โหต้นนี้30 ปี ผึ้งชอบทำรังเนี่ย ใช่ เนี่ยต้นผึ้งสวยปะ
ดูกิ่งดูดิ
ไปเข้าไปดูบรรยากาศกัน
อืม
บีมจะกินอะไรบอกนะได้ซื้อ นี่ตรงนี้มียำผักกาดยำลูกชิ้น
ล่มดิ
ลุ่มลื่น บรรยากาศดี บี
ฝากธนาคารได้นะครับ ให้น้องฝากให้นะครับฟรีนะครับ
บีม ปะแป้งก่อนเอา มานี่ไงเดี๋ยวให้น้องเขาทำให้ นี่ไง
อ่ะหนูเอาเลยรูปไหนก็ได้
ปะตรงแก้ม รูปเอาสองรูปอะฝั่งละรูป ไหนดูซิอีกอันหนึ่งเป็นรูปอะไร อุ้ยอีกอันเป็นรูปผึ้ง อุ้ยใช่เลยแม่เนี่ย
<laughs> อ้าวเข้า
แม่บีเป็นคนที่นี่ครับแม่บีเป็นคนสวนผึ้งนะ ลายดอกสวยลายดอกสวย
เดี๋ยวมันแห้งเองเหรอ
ใช่เดี๋ยวมันแห้งไปเป็นเหมือนแป้ง ไหนดูดิเฮ้ยสวยเท่แล้ว
เย็น
เย็นดี อ่ะเดี๋ยวใส่ตู้ให้เพื่อน
อ่ะ ก็ แล้วแต่จะให้นะครับอ้าว ไป
โบราณครับ แล้วก็เป็นข้าวหมาก
เฉาก๊วยโบราณ
มีไข่ลวกออนเซ็นนะครับ
อ่ะบีมถ้าจะกินอะไรบอกนะ อันนี้ร้านอะไรครับ ก๋วยจั๊บ ร้านค้า อุ้ยติดลำธารเดี๋ยวค่อยเดินไปดูลงลำธารนี่ไงมีเป เนี่ยข้าวเหนียวปิ้ง อุ้ยกล้วยหอม
นี่ไงขนมที่บาสเคยซื้อไปกิน หวานหวานเป็นมะม่วง
อร่อยนะขนมแบบนี้
น้ำดอกมะพร้าวสด
น้ำดอกมะพร้าวสดอ๋อ อุ้ยก๋วยเตี๋ยวดิว่าถ้ากินข้าวอ่ะ
มีอาหารตามสั่ง
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
มันกว่า
โอ้มะขามยักษ์จริง
เออ
มัน
ยังไม่อยากกิน
อ๋อเราเดินไปดูริมน้ำ
อันนี้เป็นร้านกาแฟนี่
อ๋อเอองั้นกินกาแฟที่นี่แหละ
อ่ะ
ดีไม่ต้องไปกิน
แล้วบีมกินอะไรได้ซื้อข้าวไปนั่งกินทีเดียวเลย มาเดี๋ยวเรากินข้าวสั่งข้าวก่อนครับ เขาจำลองว่าเป็นรังผึ้งไงเนี่ยรังผึ้งพอเนี่ยต้นผึ้ง
ต้นพึ่งศักดิ์สิทธิ์
ผึ้งชอบมาทำรัง
ทำไม
เขาเลยทำเป็น
เขียนว่าศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
รังผึ้งปลอม ไม่รู้ดิ ระหว่างรอข้าวเราก็มาคาเฟ่ครับร้านกาแฟ
มีนาโชด้วยเหรอ
เอาว้าว อยากกินมาล่ะ นาโชอ่ะ
ลองไหมล่ะ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวลองกินข้าวก่อนนะ
อเมริกาโน่ไม่หวานค่ะ เด็กเอาน้ำอะไร
นะคะ
บีมชอบอะไรครับ
ขอบคุณครับ อ้าวนี่เราก็สั่งข้าวมากินนะครับ ที่ร้านกาแฟนี่ไข่เจียวของเด็กๆนี่ของแม่บี อ่ะนาวาไปพี่นาวากินซอสมะเขือเทศบีมกินซอสพริกอ้าว กินเลย กินข้าวกันเติมพลังเติมพลังนะ เผาครับ นี่ สาวมอนสาวมอนสาวมอนคนสวนผึ้ง เป็นไงบรรยากาศดีไหมยังไม่ได้พาไปดูริมน้ำเลยเดี๋ยวพาไปดู
คือเห็นเขามีป้ายว่าเขาแบบมีแบบพายเรือด้วย
นี่แม่บีสั่งกาแฟ นมชมพูของพี่นาวา
ใช่เอา
โกโก้ของบีมเอากินได้
โกโก้ของบีมเอาไป
นะ
นี่แม่ซื้อนี่มา
อะไรอ่ะ
ที่คาดผม เขาบอกว่าหลานเราถักมาป้าขาย
ช่วยซื้อนะ
ไปถักมือ
ไหนลองคาดสิ
เขาคาดกันยังไงอ่ะ
อ๋อ นี่ผูกแล้วเอาแหลมๆไปไว้ข้างหลัง
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แบบนี้แหละ อร่อยไหมนาวานมชมพู ไป กินเสร็จแล้วครับ ไปเดินเล่นต่อ นี่เขามีโต๊ะตรงนี้ด้วยนะมีเต็นท์นะ ไหนไปดูสิ โอ้ เมื่อกี้เราไม่รู้ วิมีพัดลมด้วย มีที่พักเนี่ยมีเต็นท์ให้นอน นี่เต็นท์นี้นอนได้นะวี มีพัดลม เดินได้ดิลงไปดิ ลงไปถ่ายรูปได้
น่ากลัวเนี่ย
เดินดีๆแล้วกัน เดินได้เปล่าเดินได้บู๊ น้ำเยอะเนาะเพราะฝนตกนาน
ต่อเนื่องหลายวัน
ใช่ นี่บรรยากาศมาเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆอีกทีหนึ่ง
ร่มรื่นดีมาก
ลมลื่นต้นไม้เยอะ
ทำคุณแกง
ดีร้านกาแฟนี้บรรยากาศดีจัด มีห้องน้ำด้วยนะที่นี่ห้องน้ำสะอาดแล้วก็มีหลายห้อง นี่อีกทางหนึ่งก็คือเป็นทางเข้าเนี่ยสองทาง นี่ปะเข้าได้หลายทางนี่ต้นผึ้งเยอะมากเลยตรงเนี้ยดู
เขาได้หลายทาง ใช่เขาบอกมี17ต้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ต้นผึ้งศักดิ์สิทธิ์ เสียดายไม่มีรังผึ้งทำรังอยู่เนอะได้เห็น นี่ ใครมาอย่าลืมมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
อร่อย
อร่อยจนลืมถ่ายรูป
ป๋ากินหมดเลย
กินหมดเลย
ไม่ทันได้
อร่อยจนลืมถ่ายรูปเก็บไว้ดูเลย <laughs> นี่ซื้อมันไปย่างไปเผากินที่บ้าน
ถุงเท่าไหร่คะถุงละ100
นี่เขาไปดูต้นผึ้งใกล้ๆกันมา
นี่ไงมีเขาทำรูปผึ้งจำลอง
เมื่อกี้บีมถามว่าคืออะไรบาสบอกว่ารังผึ้ง
ของปลอม
นี่ของปลอม ดูดิบีม ถ้าเรามายืนตรงนี้เท่าว่าเราอยู่ตรงกลางต้นผึ้งสี่ต้นเลยนะ เนี่ย
ว้าว
ดูดิ วิ ดูรากเขาติดกันแยกออกมาเป็นสองลำต้น
ป้าอย่าเหยียบนะเขาบอกศักดิ์สิทธิ์อะ
ห้ามเหยียบฮะ เนี่ยเขาก็มีโต๊ะให้นั่งหลายโต๊ะนะ นี่ตรงนี้ก็เป็นโซนร้านกาแฟให้เราเข้าไปนั่งกินข้าว ร้านกาแฟรับคนละครึ่งด้วยนะครับ
เมื่อกี้แม่ใช้ไปแล้ว
นี่ตลาดไกวเปนี่ครับเห็นไหมเขามีเปสีๆหลายอันเลย ไว้นอนไกวเป นอนได้ลุ่มลื่น เปมีหลายอัน โหดูตรงนี้ดิดูต้นไผ่ดิ
ดูนี่เขามีล่องเรืออะไร
อันนี้ไผ่เหรอ
ใช่เนี่ยมีล่องเรือด้วยนะ
นึกว่าต้นกงกลาง
ล่องเรือ มีเรือทีบด้วยนั่นน่ะ แต่น่าจะ
ไม่น่าได้
มันไม่มีคนเล่นน่ะเอา ถ้าไม่จมนี่พายเล่นได้นะเนี่ย นี่เราเดินเลาะข้างล่างนะเราก็มาโผล่เห็นไหมบีบอกเขาอยากจะกิน วุ้นไผ่ อ่ะไปวุ้นไผ่
กินนะอยากลอง
เฮ้ย เพิ่งเห็นว่าตรงนี้มีโรตี
โรตีไม่เจ้าโรตีไม่เจ้า
เอาดิจะกิน
ชอบนะอุ้ยมีโรตีโดนัท
เอาโรตี ร้อนๆเลยสดใหม่สดใหม่ ป๋าสั่งเป็นแบบ โรตีโดนัทไปนี่เขาม้วนเป็นกลมๆ
ดูมันวิ่งไปหน่อย
หนีหลังหน้าก็พอ
อาบไปเลย
อุ้ยร้อนๆ ว้าว
คุณจะไม่
มาแล้วครับของแม่โรตีกรอบนี่ของพี่นวากับของป๋าโรตีโดนัท มาชิมกัน ร้อนเบ้านาวาลองอันนี้ดูก่อนร้อนเบ้า อร่อยครับกรอบเลยอะ เขาทอดไงอะกรอบจริงอะ
เดี๋ยวคอยดูข้างในจะมีเซอร์ไพรส์อะกัดไปอะ
ข้างในเป็นเนยกับนมป๋าเห็นแล้ว
ใช่
อร่อย ร้อนเบ้า
เซอร์ไพรส์
ว้าวไส้มีไส้ เนยเยิ้มต้องกัดเอาไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเอาไปจิ้มได้เอาไปจิ้มเนยได้ โอ้เห็นบ้านนมทั้งนมทั้งเนยเลยอะ
โอ้ยืดเลย
ยืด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 
คนนี้เจ้าของตลาดเนี่ยคนนี้เจ้าของตลาด
ค่ะ
สวัสดีครับนี่เจ้าของตลาด
น้องหน่อย
ได้
บีมลุกไปลูก
โรตีโดนัทอร่อยมาก ป๋าชอบแบบเนี้ยว่าแป้งมันนุ่มดีป๋าชอบโอ้เยิ้มเยิ้มเยิ้ม
ไส้ทะลักเลย
บอกแล้วว่าอร่อย
เนยอร่อยนะ
อร่อยอร่อย ป๋าไม่ชอบโรตีกรอบแต่ป๋าชอบแบบเนี้ยมันนุ่มดี นี่อร่อยต้องสั่งเพิ่มอีก2 ชิ้น มุมถ่ายรูปเขาก็มีเยอะนะนี่
ใช่
ไปชิมนี่ดีว่าวุ้นไผ่ไปเขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้เจ้าของตลาดเขาบอกอะไรนะ
เขาบอกว่า ไม่ได้มีกินตลอดจะมีช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาพอหลังธันวาไปแล้วก็ไม่มีแล้ว
ไป ลอง วุ้นไม้ไผ่นี่อ่ะร้านนี้อ่ะ
ไว้หนึ่งค่ะ
ครับ
เนี่ยมาจากไหน นี่
อ๋อเอาถือด้วยดิถือด้วยถ่ายรูปถ่ายรูปเอามาถือมาถือ
นี่ยังมีน้ำอยู่ข้างในเนี่ยหนักๆมี ตัววุ้นอยู่ในนี้ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เนี่ยจับดิ
อ๋อ
มาจากกระบอกไม้ไผ่เนี่ยมาจากกระบอกนี้
อยู่ในนี้ ชิม ของแท้ 100% เป็นไงรสชาติ อ๋อ อร่อยใช่ป่ะ
เป็นแบบเนื้อวุ้นเหมือนที่เรากินแบบ วุ้นที่เป็นก้อนๆอ่ะแต่อันนี้เป็นวุ้นไผ่
นี่เดี๋ยวซื้อ เฉาก๊วยเอากลับบ้านครับเฉาก๊วย
ได้ครับ
เฉาก๊วยโบราณ เอาชุดหนึ่งครับแล้วก็ไข่ลวกกับผมกินนี่2 ใบ
ได้งั้นเดี๋ยวผมขอตักไข่ลวกก่อน
ครับ
เบียร์
อุ้ย
เขามากด้วย
บี ดูดิมีหลายท็อปปิ้งเลยเอาบ้างปรุงไข่ให้ป๋าหน่อยใส่พริกไทยกับแม็กกี้อะนาวาใส่ก็ได้
ได้
ไข่ก็ได้ใส่นะ ใส่แม็กกี้แล้วก็พริกไทยให้ป๋า
ไว้เอากลับบ้านไหม
เอากลับบ้านกลับบ้าน
กี่ชุดครับชุดเดียว
เอาไปชุด
1 ชุดครับ
ได้
ไม่ต้องเยอะมาก
ถั่วแดงอีกนิดนึง
ปิ้งแน่น
ได้
ๆกินมัน นึกไม่ออกกินอะไรนะ
กลิ่นที่คุ้นจมูกมาก
เหมือนไอ้เนี่ย
พูดนึกไม่ออกอ่ะ
ไปกินสีแดงๆอ่ะ
นึกไม่ออกอะไรอะ
อะไรอะ
น้ำไผ่
น้ำที่ตรงหน้าธนาคารกรุงเทพอ่ะ
น้ำเหนียงจุ้ยเหรอ
เออคล้ายๆเลยอ่ะ
ใช่เปล่า
น้ำมะตูม
น้ำมะตูม
เออ
ว่ากลิ่นคุ้นๆอันนี้เฉาก๊วยเหรอครับ
มันหากินยากหวานชุ่มคอ เฉาก๊วย
อ๋อ
ลองจับก้นโอ่งอยู่ลองจับก้นโอ่งดูน่าจะยังเย็นอยู่
อืมเย็น
ไม่ออกคาวเลย
ชิมเลย ออกหวานไม่ออกคาวฮะเดี๋ยวป้าชิมเลยมาคุณทายผมนี่
เพราะว่า
ตักไข่แดงมามันแตกเลยยกซะก่อน
โอนได้ใช่ไหมคะ
เป็นไงครับ
ขอไม่โอนเท่านี้นะ
ได้
หวานจริงไม่คาว
อะไรคะ
เขาไม่คาวหวานไม่เป็นไรไม่เป็นไรวุ้นอย่างเดียวใช่ไหมลูก
อ้าวไม่ต้องเยอะครับ ลุงใจดีเลี้ยงเฉาก๊วยแล้วอีก <laughs> เฉาก๊วยลุงอร่อยนะนาวาโอ้ทีเด็ดเลยแหละ เดี๋ยวคุณต้องกินโชว์ลุงด้วยนะ
แต่ทำ
บีมไม่กิน
อร่อยจริง
อืม
อร่อยปะหอมหวานนะ เขามากอีกครับแม่บีผมกินที่นี่ถูกนะ เขาต้องไปหมักนะเขาหมักเนี่ยชิมสิ
ใช่ เย็นๆเลยเงาแช่เย็น
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
หลังจากเราไปตะเวนกินอย่างอื่นมาเราก็กลับมากินโรตีโดนัทต่อนี่ทุกคนดู ดูโรตี ดูเนยดิ <laughs> เราซื้อกลับบ้าน8ถ้วย นี่ครับระหว่างรอเฉาก๊วยมาชิมชาก่อน
อ๋อไปดูที่ปา
ทดลองชิมน้ำชาดาวอินคาเพื่อสุขภาพ ตั้งเตาด้วยอุ้ยอุ่นๆเลย
เท
ชิมชาชิมชา
ระวังดีว่า
หุยหอม
อุ้ย ให้หน่อยเดียวเดี๋ยวนะวากินไม่หมด
เดี๋ยวเย็นๆก่อน
กินก่อน โอ้ควันขึ้นเลยอะ ร้อนร้อนร้อน
เสร็จเลยโดนล็อกอยู่เลยหนู
เป็นไง
นี่เขาชอบไม่เขานั่งบนโต๊ะนาน
50 บาทเอง
ให้ป๋าชิมเดี๋ยวแม่ซื้อกลับไปกินถุงหนึ่ง
เนี่ยนี่
ร้อนร้อนดมดิดมดม
เสร็จเลยเขาชอบตรงสาวๆเบรกเลย
ซื้อกลับไปกินบ้าน เป็นไงอร่อยปะอร่อย
ร้อนปากเลยร้อน
เขาบอกไม่มีคาเฟอีนอะหอมกลมกล่อม
นี่อร่อยแม่ซื้อกลับไป
<laughs>
อร่อยนะ
กิน
เท่าไหร่ครับ
สรรพคุณเยอะอันนี้ชาดาวอิงคาอันนี้ถุง130
130 บาท
ใช่
โอ้ดูเราได้ของกินเต็มมือเลย
กลับบ้านป่ะ
ป่ะ นี่ใครจะกินหอยทอดก็มีนะนี่ร้านหอยทอดอยู่ข้างหน้าเลย
มาดูกระเป๋าถักก่อนนะครับกระเป๋าถักสวยๆครับ
แม่ซื้อกระเป๋า
190 บาทครับ
กำลังถักอยู่เลย ใบเล็กก็มีบี นี่เห็นไหมเราซื้อของเต็มมือเลยเราต้องขี่รถกลับนะ
มากเลยอ่ะไม่เคย
เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาขี่ก็ขี่ได้แต่วันนี้เราต้องรีบกลับเรามีธุระ
เดี๋ยวไปงาน
ใช่ไป